หิมะแรกมาแล้วที่สตาร์วโรโป โอ้ พิเศษมาก ปีนี้ <coughs> มาไวตั้งเดือนครึ่ง โอ้โห <laughs> ยังไม่ได้ปลูกกระเทียมเลย ดู เมื่อคืนฝนตกสโลสโลเมื่อคืนยังไม่ตกนะ นี่มันตกเมื่อนี่เช้านี่ โอ้ นึกว่าจะไม่ได้เห็นหิมะไง เห็นอากาศมันเปลี่ยนแปลงมันร้อนขึ้น มันก็เหมือนกับฝนตกนั่นแหละแต่ อากาศมันเย็นขึ้น ฝนมันก็เลยกลายเป็นหิมะน่ะ ฝนกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ <laughs> บรอกโคลี แข็งเลย ปีนี้ได้ไปเล่นหิมะละ <laughs> ไปกลิ้งอยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละ ถ้าหิมะสูงสักศอกนะ ได้กลิ้งอยู่ <laughs> ป่าบรอกโคลี <laughs> มาไม่บอกไม่กล่าวเลยหิมะนี่ <laughs> ดู ตกเมื่อเช้าเนี่ยดู บรอกโคลียังแบบยังคงยังไม่แข็งน่ะ มันยังเป็น ยังปกติอยู่ไง พอมันเย็นมากใช่ไหม หิมะตกเลย โอ้โห โลกป่วนแปร ว่าเนอะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด โอ้ เหมือนในซีรีส์เลย หิมะมาแล้วหิมะมาแล้ว โอ้ดีใจจังหิมะมา <sighs> อยากให้หิมะไปตกทางโซนเอเชียจังเลย หิมะหิมะโอ้โหคิดถึงหิมะมากเลย <sighs> พิเศษมาก <laughs> ปีนี้ไม่ได้กระหย่มวอลนัทเลย <laughs> ยังคิดอยู่เลยนะว่าวันนี้จะมาขยมวอลนัท วันนี้เราพามาดูหิมะ ตกวันแรก ของจังหวัดสตาวโรโป โอ้ยสวยงามสวยงาม พิเศษมากหิมะจ้า บายบายเพื่อนๆ